ครับ มาตามต่อครับ เนี่ยครับเนี่ย นี่ต้นผักหวานอยู่ภายใต้โพนปลวก ที่แรกก็น้อยๆอยู่เลยล่ะครับ ที่แรกเนี่ย ทุกมื้อเนี่ยโอ้ยเนี่ยเบิ่งเพิ่นกลืนกินไปแล้วนี่จักสิว่าจั่งใดเนี่ย สิอยู่นำกันได้หรือว่าสิถูกจอมปลวกเล่นงานก็บ่จักเบิ่งแล้ว นี่ครับ ปี ปีห้าหก มันบ่แม่นตัวนี้ ตัวนี้น่าสิเป็นปีห้าเจ็ดตัวเนี้ยปลูกปีห้าเจ็ดครับ อืมตัวนี้ก็ปีห้าเจ็ดคือกันนี่จักอิหยังดอกนี่บ่ นี่เป็นนำดินหรือเป็นนำหยังก็บ่รู้คือกันครับ <coughs> อ่านี่ ตัวนี้ตัวนี้ก็ปีห้าหกคือกัน แต่ว่า นะ สิมีแต่ก่อนบ่มีนะครับนี่จอมปลวกโพนปลวกน่ะ แค่ ที่ว่าผมบรรยายในเกษตรพอเพียงน่ะ จะเป็นสิมีต้นหนึ่งอยู่นี่แต่ว่าตอนนี้ถูก กลืนกินไปเรียบร้อยแล้ว ครับ นี่ ครับ อันนี้ก็ปีห้าเจ็ดคือกัน ปีห้าเจ็ดคือกันตัวเนี้ย <coughs> นี่ครับ นี่ครับกับผลพวงจาก พายุฤดูร้อน อ่าที่ถล่ม พัดถล่มสวน ยังระเกะระกะอยู่ กิ่งไม้กิ่งหยังก็โอ้ยเบิ่ง รก ดีปานหยัง นี่ครับ อันนี้ก็ปีห้าเจ็ดคือคือกันตัวนี้บ่แม่นปีห้าหกเลยครับ ปลูกหลังปี ปีหนึ่งเนี่ย อันนี้ปีห้าหกคือกัน อืมบ่แม่นต้องปีห้าเจ็ดแม่นเนาะเว้าผิดเว้าถูกเนาะ เนี่ย ตัวนี้ก็ <coughs> ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็ใบใหญ่ มาจากสระบุรีตัวเนี้ย แต่ส่วนมากก็สิซื้อมาจาก ซื้อเม็ดมาจากสระบุรีครับ ตัวนี้สิปีห้าแปดตัวนี้นี่น้อยๆนี่มาปลูกเสริมทีหลัง ครับ ตัวนี้สิเป็นปีปีห้าเจ็ดอยู่นะ คือกันตัวนี้ก็ปีห้าเจ็ดครับ เนี่ย ปี ปีห้าเจ็ดนี่นะ อืม ยางนาก็มีผมก็ปลูก ปนปนกันไป นี่ครับ อันนี้ผักหวานเด็กน้อย ปลูกปีนี้ละปีหกศูนย์เนี่ย แล้วแนวขวดออกให้เพิ่นอยู่ ครับ นี่ต้นพะยูง จักอิหยังดอกผมก็จักเฮ็ดอิหยังของผมดอก อันนี้ก็บ่ใหญ่ไปใหญ่มาคือกันของ รู้สึกว่าสิเป็นจาก จังหวัดตากหรือจั่งใดเนี่ย บ่ ถ้าจำบ่ผิด อืม ตัวนี้ปีห้าเจ็ดครับ เนี่ยนะ ปีห้าเจ็ดตัวเนี้ยครับ อืม นี่ปีห้าเจ็ด โอ้ ห้าหก โอ้ ห้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด โอ้ ขอ มันต้องปีห้าแปดนี่ โอ้ เว้าผิดเว้าถูกจั่งซี้ล่ะ บ่ได้เอาอันบันทึกเจ้าของมาก็เลย ความจริง เอ่อ ผักหวานป่าหมู่นี้ต้อง ต้องเริ่มต้นด้วย ปีห้าเจ็ดถึงสิถูก เพราะว่าผมเริ่มเข้ามา เข้ามาปลูกนี่สิเป็นปี ปีห้าเจ็ดครับ ก็ผ่านไปแล้วจักปี ห้าเจ็ดก็สาม สามปีเนาะครับ สามปีก็ได้กินแล้วล่ะ ได้กินยอดเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นให้ยอด ปีที่แล้วนี่ให้ยอดหลายเติบครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็ต้องเป็นปีห้าแปดนะ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆ ตัวนั้น ตัวที่ผมไอ้ทาน ไอ้ถ่ายมาทางจอมปลวกอะ มันสิต้องเป็นปี ปีห้าแปดเนาะ ถึงสิถูก ปีห้าแปดไหม อ่า ปีห้าแปดก็ปลูกได้สองปีแล้ว อันนี้ก็เป็นปีห้าแปดคือกัน แต่ว่าบ่ใหญ่ เนี่ย ปลูกใต้ต้น ต้นตะขบอยู่ครับ เนี่ย นี่ทางนี้ก็มีหลายเติบอยู่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ก็สิเป็นปีห้าแปด ห้าแปด เพราะว่าผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ก็แนมบ่เห็นเพิ่น เนี่ย ตัดไปซะ เออ ตัดไปอยู่ แต่ว่า แต่ว่าก็ ก็นั่นอยู่ครับ ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ถึงตัดได้เพิ่นก็บ่ตายนะ ขึ้นนี่อันนี้อยู่ เนี่ย ดินก็ ผมก็บ่รู้คือกันว่าเป็นนำดินหรือเป็นนำอิหยัง เนี่ย ตัวนี้ก็ให้เป็นปีห้า ห้าแปด มีอันงาม มีอันบ่งาม ผสมปนเปกัน แล้วแต่พันธุ์นะครับ ผมว่า ตัวนี้คือกันนี่เนี่ย ตัวนี้น้อยๆอยู่นี่ ปลูกพร้อมพร้อมพร้อมกันกับ กับฝั่งใดล่ะ แต่รู้สึกว่าดินทางนี้สิบ่ค่อยอันนั้นปานใด ผมก็บำรุงอยู่เดะล่ะ ผมเอาปุ๋ยเอานี่มาใส่ให้อยู่ แต่ว่า แต่ว่าอาจสิเนื่องด้วยปัจจัยที่ว่าตากแดดแหน่นี่แหน่น่ะ ผมว่าเลยเฮ็ดให้ อ่า เพิ่นได้รับแดดหลายจนเกินไปในช่วงบ่ายๆจั่งซี้นะ เออ อาจสิมี มี มีผลเฮ็ดให้บ่งาม เนี่ย อันนี้ก็แม่นอยู่ แต่ว่า อืม ตัดหญ้าไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ยังรกยังนั่นอยู่ ต้นพะยูงปลูก ปลูกหลายดอก ทันได้ไปขอ ขออนุญาตกรมป่าไม้อยู่ ปลูก ลักปลูก ว่าสิเฮ็ดเป็น อั่น อิหยังเพิ่นว่า อั่น ป่าไม้ชุมชนอยู่ อืม นี่ต้นนี้ นี่ก็คือกันครับนี่ พายุฤดูร้อนถล่มของผมเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เพิ่นกำลังสิออกยอดนี่เนี่ย คือสิเป็นกิ่งกระโดงแล้วล่ะเนี่ย ครับ แถวนี้ก็ปลูกไว้หลายอยู่